เอาละ โอ้น่าจะตัวใหญ่โอ้
เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย เอิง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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรจะพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืนอีกแล้วครับ ตอนกลางคืนเนี่ยปลาไหลกินเบ็ดดีมากเลยครับช่วงนี้ลุงเนตรจะออกหาปลาไหลบ่อยหน่อยเพราะว่าไม้หาปลาไหลมีให้หาหลายที่ครับเดี๋ยวไปล่อปลาไหลเป็นเพื่อนลุงเนตรนะครับตอนกลางคืนเนี่ยบรรยากาศมันวังเวง <laughs> ก่อนไป ยอกสักบึกสองบึกก่อนครับ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อน เจ้าที่เจ้าทางกินผู้แงนด้วยกันเนอะวันนี้มาหาล่อปลาไหลขอให้ได้ปลาไหลนักๆเอาพอเด็ดตามน้ำพริกเอาละ บัดตื่นเหมือนเดิมครับหรือว่ากระท้อน บัดลุงเนตรเรียกว่าบัดตื่น ลุงเนตรชอบมากครับ มันล้างคอได้ดีเลย บัดตื่นแก้มผู้แงนเนี่ย ลุงเนตรเอาเกลือมาด้วยนี่ครับ เดี๋ยวให้เจ้าตี้ก่อน อ่ะเจ้าตี้ บัดตื่นล้างคอเจ้าที่เสร็จลุงเนตรครับ ลุงเนตรจะเตือนทุกคลิปนะครับเรื่องผู้แงนเนี่ย ใครชอบก็กินใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินนะครับมันเป็นความชอบส่วนตัวบังคับกันไม่ได้ ส่วนลุงเนตรเนี่ยกินแก้เจ็บหลังเจ็บเอวเฉยๆครับเบาได้เบานะครับ มาครับยอก บึก เหมาะ ล้างคอครับ อร่อย ล้างคอได้ดีเลย หาอยู่หากินแบบลุงเนตรบางทีก็ได้เยอะบางทีก็ได้น้อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยแต่ล่อปลาไหลตอนกลางคืนเนี่ยลุงเนตรมั่นใจมากครับว่ายังไงก็ได้ตัวไม่ได้เยอะก็ได้น้อยแหละครับยังไงก็ต้องพอได้ตำน้ำพริก <laughs> มาครับอีกโบกนึงลุงเนตรจะไปล่อปลาไหลแล้วครับ เบาได้เบานะครับยอก บึก ล้างคอครับ ลุงเนตรใช้เบ็ดทำเองนะครับขอนี่หมานมากครับ กับเหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิม ไปครับล่อปลาไหล ถุงหมาน ดูปลาไหลครับ หอยไป บังรูมันครับเนี่ย กินหรือเปล่าแค่นั้นเอง เหยื่อไส้เดือนนะครับหมาน ลุงเนตรมาล่อเมื่อไหร่ไม่ผิดหวังเลย เดี๋ยวลองดูกินหรือเปล่า ดูนี่หอยบังครับ ไม่เอาครับ ไม่รู้ครับ อุ้ยกินแล้วครับ โอ้ยกินโลดเลย หยอกละหยอกละ ลุ้นแต้มแรกครับ ดึงครับดึงดึงดึง แบบนี้มันน่ารอดครับ กลืนหรือยัง มาแล้วครับแต้มแรกโอ้ยตัวใหญ่ปลาไหลใหญ่แล้วครับ โอ้ เอาละพอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ แต้มแรกแต้มแรก ถุงหมานก็ทำงานอีกแล้วครับ โอ้โหพัน แบบนี้เรียบร้อย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่หมานครับหมาน ลุงเนตรบอกแล้วมาตอนกลางคืนเนี่ยยังไงก็ต้องได้ตัวไม่ได้เยอะก็ได้น้อยครับ พอได้ตำน้ำพริก <laughs> ย่อผงแงนไปสองโบกแล้วครับ หมานเลย ลุ้นต่อครับ รู้สวยแล้วครับ โอ้ยกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว เอาละได้ลุ้นอีกแล้วครับแต้มที่สอง ตัวใหญ่ตัวเล็กแค่นั้นเอง เนี่ยครับ สายดินเนี่ยครับ กลืนหรือเปล่า เอาละ โอ้ยน่าจะตัวใหญ่โอ้ โคตรปลาไหล โอ้ขึ้นบนขึ้นบน โคตรใหญ่โคตรใหญ่ โคตรปลาไหลแล้วครับโอ้หมานจริงๆวันนี้ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก อย่าหลุดนะ โอ้ย หนักเลยครับตัวนี้ ทำไมได้แบบนี้ครับโอ้ย ถุงหมานทำงานอีกแล้วโอ้ยใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก มันต้องแบบนี้ครับล่อปลาไหลตอนกลางคืน ดูครับ โอ้โห โอ้ใหญ่จริงใหญ่จริง เอาไปทำอะไรกินดีครับ ลุงเนตรว่าเอาไปตำน้ำพริกอร่อย <laughs> ถุงหมานทำงานอีกแล้ว เนี่ยลุงเนตรบอกแล้วถ้ามาล่อปลาไหลกลางคืนยังไงก็ได้ตัวครับ ไม่ได้เยอะก็ได้น้อย แต่วันนี้เล่นของใหญ่อีกแล้วครับ ขอได้ตำน้ำพริก โอ้โห โอ้ยเกาะนิดเดียวเอง ดีไม่หลุดหมานครับหมาน สองตัวนี่โอ้โหหนักเลย ลุ้นต่อครับลุ้นต่อหมานจริงๆ เอาผู้แงนเจ้าที่ยอก <laughs> มันแน่นๆตัวใหญ่ครับ โอ้ยดูมันพันเบ็ด <laughs> หมุนเบ็ดเป็นอย่างนี้เลย แต่เบ็ดลุงเนตรเนี่ย ไม่คลายนะครับเพราะว่าลุงเนตรฟันไม่เหมือนคนอื่นฟันเบ็ดเนี่ย แต่ถ้าของคนอื่นหมุนอย่างนี้ เกลียวคลายหมดแล้วครับ ของลุงเนตรอยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับไม่เป็นไรเลย ไปลุ้นต่อ โอ้หมานจริงๆรูสวยเลย กินหรือเปล่า ไม่กินครับรูสวยมาก ลุงเนตรเจอปลาไหลครับมันอยู่นอกรู เดี๋ยวลุงเนตรจะจับนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้อะลองจับดูครับ ลุงเนตรใช้ขี้ยารองมือนะครับ เออ ไม่ได้ครับ นู่น ได้ครับได้ได้นี่ครับได้อยู่ครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ พอได้ตำน้ำพริกครับหมานครับหมาน จับเอาก็ได้ บอกแล้ว เอาผู้แงให้เจ้าที่ หมานตัวใหญ่ครับนอกรูยังจับได้เลยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับแบบนี้ <laughs> เอา เรียบร้อย พอได้ตำน้ำพริกครับ รูสวยๆครับ อุ้ยโอ้ แค่เอาลงไปก็กินเลยครับดูครับ ลุงเนตรสะดุ้งหมด เอาเอา เนี่ยครับล่อปลาไหลกลางคืนมันกินง่ายแบบนี้ครับ ง่ายแล้วก็ต้องเอาขึ้นมาเลยนี่แน่หมานครับหมาน ได้ละ โอ้หลายตัวแล้วนะครับเนี่ย <laughs> หมานทั้งกลางคืนทั้งตอนกลางวันเลยครับ พอได้ตำน้ำพริก แค่แย่ลงไปก็กินเลยสะดุ้งหมดครับ อืม อ๋อ ตัวนี้มันมัด โอ้ตัวนี้กลืน กลืนแบบนี้รอดยากครับ ติดหมดหมานครับหมาน นี่รูครับรูสวยเลยครับเอาหรือเปล่า ลองดูครับ ไม่กิน โอ้ฝนตกอีกแล้วครับ เดี๋ยวต้องพอแล้วแบบนี้ฝนตกครับ โทรศัพท์เปียกอีกแล้ว กินหรือเปล่ารู้นี่ ฝนตกฝนตก ไม่กินครับพอก่อนครับฝนตก ไปสรุปยอดกันดีกว่าเดี๋ยวเยอะละ กำลังล่อปลาไหลอยู่ดีๆฝนตกครับ ดูนี่เปียกหมดเลย พอแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านละดึกละ สรุปผลงานกัน ว่าได้เยอะขนาดไหนครับ โอ้ย เปียกหมดเลย ดูซิว่า พอได้ตำน้ำพริกไหม ลุงเนตรว่าน่าจะพอได้ตำน้ำพริกอยู่นะครับ เพราะว่ามันตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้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  ได้กี่ตัวเนี่ย คุ้มค่าอยู่ครับวันนี้ครับ เอา ได้กี่ตัวไม่รู้ <laughs> ดูในคลิปครับ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหลตอนกลางคืน ก็ถือว่าหมานมากครับในตัวใหญ่เลย ออกมาหาล่อปลาไหลตอนกลางคืนเนี่ยลุงเนตรมั่นใจนะครับมั่นใจมากว่ายังไงก็ต้องได้ตัว ไม่ได้เยอะ ก็ได้น้อยครับ พอได้ตำน้ำพริก ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ลุงเนตรว่าลุงเนตรเอาผู้ใหญ่ให้เจ้าที่เลยได้ปลาไหลใหญ่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่แล้วครับลาบปากครับลาบปาก เดี๋ยวลุงเนตรส่งทางนะครับกลับบ้าน แก้หนาวเปียกหมดเลยครับ อืมเขียดก็ร้อง ฝนมาตก เบาได้เบานะครับกลับบ้านก่อนลุงเนตรแก้หนาวยอกบึก กลับบ้านครับ เขียนร้องเต็มเลย